สวัสดีครับเพื่อนๆผู้มีใจรักรถไฟนะครับ วันนี้แอดมาอยู่ที่สถานีนครชุมนะครับ นี่นะครับสถานีนครชุม ขบวนธรรมดาที่ 254 นะครับ วันนี้มีผู้โดยสารมารอขึ้นขบวน 254 ด้วยนะครับ ที่นครชุมนะครับ ห่วงทางสะดวกถูกเสียบไว้แล้วนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alstom นะครับ นี่นะครับ Alstom 4214 นะครับ ที่ สถานีนครชุมนะครับ วันนี้ทำขบวนธรรมดาที่ 254 ต้นทางหลังสวน ไปทางธนบุรีนะครับ เล่นเอาซะแอดตกใจเลยเสียงหวีดนี่ดังมากๆ ผ่านข้ามสะพานดำไปแล้วนะครับ ขบวน 254 นะครับ ต้นทาง หลังสวนไปทางธนบุรีนะครับ ผ่านสถานีนครชุมไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หากถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ